หกร้อยสี่สิบเจ็ด คำว่า ชำระจิตให้บริสุทธิ์จากวิจิกิจฉา มีอธิบายว่า วิจิกิจฉาเป็นไฉน การเคลือบแคลง กิริยาที่เคลือบแคลง ความเคลือบแคลง ละถึง ความกระด้างแห่งจิต ความลังเลใจอันใด นี้เรียกว่า วิจิกิจฉา จิตเป็นไฉน จิต มโนมนัสละถึง มโนวิญญาณธาตุที่สมกันอันใด นี้เรียกว่า จิต ภิกษุชำระจิตนี้ให้หมดจด ให้หมดจดวิเศษ ให้บริสุทธิ์ ให้พ้น ให้พ้นวิเศษ ให้หลุดพ้นจากวิจิกิจฉานี้ ด้วยเหตุนั้นจึงเรียกว่า ชำระจิตให้บริสุทธิ์จากวิจิกิจฉา หกร้อยสี่สิบแปด คำว่า ละนิวรณ์ห้าเหล่านี้ได้แล้ว มีอธิบายว่า นิวรณ์ห้าเหล่านี้สงบระงับ เข้าไประงับ ดับไป ดับไปอย่างราบคาบ ถูกทำให้พินาศไป ถูกทำให้พินาศไปด้วยดี ถูกทำให้เหือดแห้ง ถูกทำให้เหือดแห้งด้วยดี ถูกทำให้มีที่สุดปราศไปแล้ว ด้วยเหตุนั้นจึงเรียกว่า ละนิวรณ์ห้าเหล่านี้ได้แล้ว หกร้อยสี่สิบเก้า คำว่า อันทำใจให้เศร้าหมอง ได้แก่ นิวรณ์ห้าเหล่านี้เป็นเครื่องเศร้าหมองแห่งจิต หกร้อยห้าสิบ คำว่า ทำปัญญาให้ทราม มีอธิบายว่า ปัญญาที่ยังไม่เกิดขึ้นย่อมไม่เกิดขึ้น และปัญญาที่เกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เพราะนิวรณ์ห้าเหล่านี้ ด้วยเหตุนั้นจึงเรียกว่า ทำปัญญาให้ทราม หกร้อยห้าสิบเอ็ด คำว่า สงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลายแล้ว มีอธิบายว่ากามเป็นไฉน ฉันทะชื่อว่ากาม ราคะชื่อว่ากาม สังกัปปราคะชื่อว่ากาม ธรรมเหล่านี้เรียกว่ากาม อกุศลธรรมทั้งหลายเป็นไฉน กามฉันทะ พยาบาท ถีนมิทธะ อุทธัจจกุกุจจะ วิจิกิจฉา ธรรมเหล่านี้เรียกว่าอกุศลธรรมทั้งหลาย ภิกษุสงัดจากกามและอกุศลธรรมเหล่านี้แล้ว ด้วยเหตุนั้นจึงเรียกว่า สงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลายแล้ว ด้วยประการฉะนี้